สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเมาดำครับ
มื้อนี้กับหมาคือเก่าเด้อค่ะหมาหาเห็ดค่ะอยู่พุ่นละภูเขาสูงพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งวิวเด้อเถอะออกไปย่านลันไทยพี่น้องเบิ่งนี่เถอะ
นี่ครับพี่น้อง
ตอนนี้เขาอยู่ใส่เถอะหนาเหี่ยวหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้เขาอยู่หนาเหี่ยวค่ะ
นี่นาหิวครับนาผา โอ้บ้านคนหมดเหรอหรือวัด
บ้านละบ้านละก็
นี่พี่น้อง เสียงฝนไม่อยู่บ่นี่
เสียงฝนตกอยู่ทางห้วยไซงัวค่ะ
เสียงฝนใช่
มันกับมีทั้งเสียงฝนเสียงน้ำตกนะเธอ
โอ้เสียงเตียงมันตกใช่ไหม
อืม เห็ดคาเหลืองแล้วค่ะ
ครับ หน้าแตกบ่นี่
เห็ดคา ดูพี่น้อง
นิทาน
โอ้เห็ดทานดูโห
พันหน้าแตกครับ
แข็งกึกพุ่นนะ อืม
คาพี่น้อง
อ๋อ เห็ดคาใหญ่นี่มาหาน้ำเหลือบหินนี่ปะเนี่ย โอ้ แต่ขาใหญ่ๆพุ่นนะ รูป
นี่พี่น้องอืม ไปครับ
เห็นปะ อันนั้นเอาแม่นะ
นี่พี่น้อง
ก็ค่ะ
ครับ ทานครับพี่น้อง
เห็ดนาแรงงามงามพี่น้องพุ่นนะสองสามดอกอยู่ งามนี่เนาะ
อะไรครับ
มีเป็นมูใหญ่ๆด้วยเนี่ย
นี่ลูกค้าเพิ่นเลยดิ
บอกค่ะ
คุณ
โอ้ ได้หลายๆนี่เนาะ
ครับ
เอาเคลียร์เคลียร์พี่น้อง
เคลียร์กันไม่พอครับ
โอ้ตาย
ครับ นี่พี่น้อง
กอขาว เนาะ
ครับ
โอ้
นี่พี่น้อง
โหบุญอีกดอกหนึ่งดูพี่น้อง ขาวนี่เถอะ
นี่
นะคะ
นี่
เอาวายมีเห็ดแสบ มีเห็ดแสบปนกันอยู่เตี้ย เห็ดข้านี่แหละเห็ดแสบ
ครับ นี่ ครับ
ข้าค่ะ ดินข้าเพียสองดอก
ผงดงเคลียร์
นี่
ครับ
มื่อนี้เขาจะแยกเห็ดไว้
นี่พี่น้องเห็น
อืมเห็นปะเนี่ย อืมสีเพิง
นี่ เป็นดิ่งอ่ะ
นี่ นี่
เป็นเพิ่มไปแล้ว
อืม ดอกกำลังงามอืม อืม ขาบัวนี่
ครับ
ขามันบัวกระดอพี่น้องนะ ขาอวบหลาย มีดนะโอ้ย
ครับ
แล้วเขาก็
นี่
หาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง งามนี่โอ้นี่ดอกนุ่มเห็นปะ
อืม
เคลียร์ในจังหวัดนะ ดู อืม งามปะ
งามเลย
งามนี่
นุ่มๆครับ
นุ่มๆเลยนี่
ทานเลือด
ทานเลือด เห็ดทานเลือดอร่อยกว่าเห็ดทานแหง่บ้านเราเห็ดทานแหง่ไม่ค่อยมีเลยแหละ
อืมครับนี่น้อง
อืม ค่ะ ยังไงพี่น้อง โอ้ย
ค่ะ
เห็ดคาเหลือง กำลังจะลุ้นว่าเป็นเห็ดหนาเลยหรือเห็ดไข่
ครับ พี่น้องคุณพ่ออยู่ป่า
สวัสดีค่ะ มาจากบ้านเลยค่ะ โอ้มีใส่เถอะค่ะ
อืม อืม
พี่น้องคนมาว่าจะเข่ามาป่ะจ้า โอ้
ได้หลายป่ะครับ
ขึ้นไปหาคุณบ่ นี่ค่ะ
อืม
อันนี้เห็ดเนี่ยก็ได้
เห็นนั่นแหละ
เห็ดหน้าอ่อน อืม
ครับ
พุ่นเห็ดยังไง
นี่
จ้าคือกันเมด
ครับนี่
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆจ้า อันนี้เห็ดก้อขาว เห็ดก้อขาวค่ะ
นี่ดอกนึงเด้อ
เห็นไหม ว่ามีมือเก็บเลย หากระตาเขาก่อน
นี่
พูดอ่ะ อ่ะดอกนึงอีก
ตาก็ไม่ได้มาตายเท่งกันพี่น้อง
<laughs> เอฟซีมันเอาออกไปเทเลยอันรอบนึงเลยดิ โอ้ย ตกใจ อืม
อืมไปครับ
ค่ะเพราะว่าผู้ใดเนาะพี่น้อง ว่าสิบ่มาสั่นกับเมื่อยเพราะไปนอนมีแหงละกะคิดฮอดแต่เฮ็ดกะได้มาคือเก่าคือสาวเจิมนี่ล่ะคนมาเก็บเฮ็ดเป็นคือกันหมดค่ะเว่าออกมาเพิ่นจะรู้ใจกันรถดอกค่ะ
คือทอน เคลียร์ไป
พี่น้องกับตาบ่เห็นค่ะให้ เอฟ ซี ปัญหาซอย
ไป
<laughs> กระตาถ้าเสิร์ฟเสียเอาดิเด้เห็นแล้ว
ไป
ใจรู้มันอีกน้อยนึง
หุ่นแข็งกับพันนี่
<laughs> ถือน้ำ เห็ดกลายเป็นเห็ดแบบนี้ก็ เห็ดเหมือนเขาล่างลานนะ กลายเป็นเห็ดแบบนั้นเลย อืม นะ
ครับ
โอ้ นะพี่น้อง
แข็งแข็ง
แข็งอยู่ค่ะแล้วว่ากะ นะรุ่นนี้
ครับ มันหน่อยดิ
อืมบ่น้อยได้เนาะ ดอกหนาบ่น้อยซื่อๆ
หุ่น แข็งแข็งตึกเลย
อืม
ครับไป
นี่นะ
งามพี่น้อง
เอ้ย อืม
ปืดแข็งแข็ง
มันถือน้ำมันก็ดำแล้วแหละให้ท่าน ฝน
อือ
โกนแล้วก็ไปล่างเอาค่ะพุ่น
ครับ นี่ดิน
เท่าวะเนาะ เท่าก็เบ้าแล้วอ่อน ปึ๊บค่ะ
นี่ครับ
คันเขากลมเบิ้งอันเฮ็ดอันนี้พี่นี่เขาก็เห็นพี่น้องเห็นปะขาวโอรัวอยู่นี่ ขางามงามเลยนะ มันมีแมงอย่างต้องเพิ่นได้
ครับ
ค่ะ พุ่นน่ะ อืม พี่น้อง
งาม
ใหญ่ดอกงามปะ
เก็บแข็งครับ
อืม ดินนี่นาแลปะเนี่ย ดิน ข้างล่างสันนี่เป็นหมดที่น้ำเทียนเถอะ
นี่
อือโอ้ อะไร เห็นปะ
ครับ ลุยดีดีครับพี่น้อง แข็ง งามเลย
เธอมีสองดอกเลย อืม
อืม
เนาะ
แข็งแข็งนี่ครับดอกนี้
อืม
ดูข้างกับตาใครว่าแต่งติง
หางกระตา เกือบกระตาติ่ง มีดอกเดียว อืม เส้นกระบอกเถาเด้ปุ่นนะ งามนะ อืม
ครับ อืม
เกิดทุกเงานะ ตัวเห็นกับรุ่นนี้ละปุ่นนะ อืม โอ้เคลียร์แตก
ครับ นุ่มๆงามสิเนาะ
อืม ขี้ไรก็แข็งเด้นะ งามอยู่
จุกหมูพี่นี่
อืม อืม
อืม
นี่ อืม ค่ะ
ครับ อืม
อืม เห็นว่าท่อกันรวด มูเพิ่นนั่นแหละ
ครับอืม
อืม
แล้วก็ดันขึ้นดีๆเนาะ
โอ้จะดันขึ้น
อืม
งามอยู่ด้วยนี่ค่ะ นะ ขาจั่วอยู่
ดอกนี้
อืม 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 อืม
นี่
อืม อืม
ครับ นี่พี่น้อง
อืม ออกดอกเดียวประเทศ
อืม
ของดีพี่น้องของดี เขาบอกของดีค่ะ อืม อืม พูดนะ
อืม
งามปะค่ะ
ปวกตาผม
เห็ดปวกตาบพี่น้องพูดนะสวยนี่ ดอกกีดอกยังก็บ่มีมีดอกเดียว ถ้าได้ไม่หนาโพด
อืม
อืมดอกเกิดแต่อยู่น้ำเงาเนี่ยแหละ
ครับ นี่สองดอกงาม
อืมยังแกนดีอยู่จังสิ นะ นี่ก็สิแม่นเห็ดเด้อเนี่ย โยกไปโยกมาได้แล้วเนี่ย อืม เห็ดใหญ่ค่ะ คุณนะ
พอครับ ไปครับพี่น้อง
โอ้ไปพี่น้องออกมาเลยแล้วค่ะเนี่ยโอ้ยมีร้านอันนี้ตัวนี้เถอะ มีทางถนนค่ะ เดี๋ยวจะให้นายอุดำแดกนะ
ครับ
อันเห็ดอ่ะเห็ดกระเต็มกระตาเนาะเถอะเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้โห เก็บเท่าใดก็เต็มซ้ำนั่นพี่น้องที่ไม่เห็ดเขามันเถามันบานเนาะ ว่าหันเต็มไปรอบนึงเลยเด้เก็บมาอีกเด็กตั้งหลายก็เต็มก็เก้าว่ามีหล่น
ครับ
มันยุบลงเรื่อยๆถึงนี่โอ้
ครับร้าน
ว่าหันน้องขึ้นไปหอดงานพุ่นบ่
บอส
หอดพี่น้อง
เป็นเขาอีลูกต่างหากครับ
โอ้งามนี่พี่น้อง
ไปครับ
อันนี้ทางจุดมุ่งหมายเขาบอกอีกสามกิโลคือเก้าแล้วเนาะ
งานไป
ลงมาเลิกเอาจะมาเอา ขึ้นบ่ หนักว่ามันเห็นว่ามันเบาๆอ่ะไปข้าปัญญาพุ่นนะพูนไปทางนี้ได้เถอะลองไปพี่มือเนี่ย ก็ต้องตั้งหน้าสันเมื่อยตั้งหน้าสันเข่าสันเข่าหลัดเมื่อยเมื่อยพี่น้อง ไปค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นว่าเมื่อยเนาะเพิ่นว่าเมื่อยเป็นอย่างคือมาคือสู่เมื่อยหันมีความสุข เนี่ยหมาแม่งูดำเราก็มักน้ำตัวเสริมค่ะมักคือกัน มาน้ำกันหักกันก็เลยแบบเมื่อยอยู่แต่ว่ามันก็สู่ไหวสู่ได้เนาะค่ะนี่แหละเขาก็เอิ้นว่ากำลังใจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องกำลังใจ ยูเสริมนี่ก็ได้กำลังใจจากพี่น้องนะคะค่อยดูค่อยมั่นปะนี่เพิ่มไปอีกค่ะ ปกติก็ดูกับมั่นกับปกติดูปกติธรรมดาแต่ไม่ได้พี่น้องขึ้นไปอีกอะ เฮ้งอยากเฮ็ดอยากสั่งให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วก็หาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นี่ล่ะระวังแต่หินนะเธอ อู้เจิดเขาในป่าเปล่า นี่จะไปร้านกว้างๆนี่ ต้องระวังที่สุดคือหินค่ะมืนไปค่ะอุ้ยนั่น พอเห็ดก็เก็บไปน้ำค่ะ นี่พี่น้องอืบนี่ค่ะ งามค่ะเห็ดขา นี่ค่ะพี่น้อง ในดำเก็บค่ะ
อืม
<laughs> ตัดตีนน้ำเธอ นี่ค่ะ ออกมาจากป่าเพกเนาะ
ไป
ไปพี่น้อง ไปค่ะ อืม อืม อืมอืม ป่าบ่แม่นไปง่ายๆ เห็ดทานอยู่นี่หลายหลายมันมื้อนี้คือบ่เหลือ
นี่พี่น้อง
ตรงนี้ต้องเป็นดอนเพิ่นแบบวุ้นเดี๋ยวสิไปเอากระต้านั่นนะใส่กันได้ค่างามไปละตีนตั้มนี่ แล้วเสียวเห็ดตีนตั้มเนี่ยมาเอาอยู่นี่รถค่ะ มองได้มองนั่น น่ะโอ้ย
นี่ขาเพิ่นเนี่ย
ขาวแว่น
งาม
พุ่นน่ะ นะ ขาวเป็นแว่นแล้วดอกแข็งดอกแซ่บ ดอกนัว
ครับ
ดอกงาม แยกย้ายละผู้ลางคนก็เข้าไปลึกๆพุ่นน่ะ
ครับ
อันเดียวนี่รถเนาะ
อืม
ดอกบ่ได้มีขาเลย สมซื่อ นี่ทุกหมู่ แต่มือเขามาเป็นเบี้ยเนาะเธอเนาะจนเบิ่งมือนี่พุ่นน่ะ ดอกใหญ่คัก
งามพี่น้อง ไปให้คนโค้งเนาะ
เฮ็ดก้นคกนะ
ครับ
ขนาดดอกบานปานใดก็ยังอัน อัน
แข็งนี่
บ่สูง อืมบ่แม่นอีกบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะนี่ อืม เนี่ย สองเห็ดหลายเห็ดหน่อยก็บ่เคยเหมือนเด้อพี่น้องอัน เห็ดชนิดนี้นะเพราะว่ามากิน <laughs> มากินหลายเห็ดสมก็แซ่บ อ่ะ แม่นจังวะ
ดันมาจนหักแล้ว
อืม พุ่นน่ะโอ้ อืม น่ะ คืออีหยังก็บ่มีวันนั้นนั่นเลยเนี่ยพุ่นน่ะ
นี่พี่น้อง
อืม อืม
ครับ
ค่ะ อ๋อ เห็ดทานเอา
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ค่ะตัวมา พี่น้องมาค่ะ นี่เดี๋ยวก็บ่เห็นเลยดิ
เห็นบางอย่างฝนตกครับ
มาพี่น้องสู่ไปน้ำกันเนาะค่ะมวน
อืม
ๆดูมัน ดอกนี้ดูพี่น้อง หาอยู่แต่ คุณน่ะ
อืมเนาะ
เหลืออยู่ ไม่กรอบเพกพี่อย่างแทง
อืม
อย่างแทงฉัน อืม หนึ่ง สองเห็ดทานค่ะ
โอ้ย
อืม คุณน่ะ เธอว่าปะเนาะ ตัวเกี้ยก็ได้รุ่นนี้ อืม อืมอืม อืม ค่ะ
นี่พี่น้อง
มาถึกสวนนั่นเออมาถึกสวนกัน มาถึกดอนเห็ดค่าค่าหรือเห็ดตีนตั้มนะค่ะ เกียบไปแม่นเลย อืม อืมเกียบไปแม่นเลย
อืม
เออ คุณอ่ะอืม
อืม
อืม
นี่พี่น้อง เป็นจูมน้ำเคี่ยวเด้
อืม ถืออัน เห็ดตีนตั้มเห็ดก้นโคกพวกนี้ตระกูลเห็ดค่าคุณอ่ะ
นี่ตกอยู่ดิ
เนาะ เห็ดค่า คุณ
สองดอก
สาม อืม อืม อืม
ครับ
ต้องมี เพิงๆอยู่นี่ นะมา โอ้นะดอกงามๆนุ่มๆครับ
สี่
ทานกับนี้อยู่ที่ตะบับเปื่อยแล้วนี่ดอกนี้ได้บ่
เฮ้ย
นาแลนางาม
ครับ นี่นะ
นี่พี่น้องงามงาม ดอกเดียวเนาะ
ครับ
เห็ดทานน่ะ เด้อพี่น้อง ทานเลือดนี่มันแข็งเสียเด้อนี่เด้อ อืม อืม ตึ๊บอืมอืมเนาะ ยังพอได้ปะเนาะ โอ้งามนี่
อืม
อืม
นี่เนี่ย
อืมเนี่ยแล้วก็ต้องอืม ขาวสุดท้ายนี่
พี่น้องงาม ฝนตกครับพี่น้อง
ฝนก็ตกค่ะออกไปกับซ้ำเก่า เพราะว่าอย่างที่ค่ะเพื่อสิออกไปฮอด เก็บเห็ดก่อนรักษาความมาก่อนเห็ด อืม ออกเพื่อออกดีหุ่นมูใหญ่ มูใหญ่มูงาม หุ่นต้องไปอีกเบิ้งมูนี่ด้วย
เต็มเลย
อืม อืมเอาแม่นแต่หมด เอายับเข้าไปท้องอีก อืม มันจะตกเพราะว่ากะทางที่โชคดีอยู่เนาะเธอเนาะฟ้าบ่มี ฟ้าบ่แรงปานใดแต่พอทำทายทันได้ ว่าสิเป็นจังได เดียเต็มดงเต็มดง ผู้หนังเทิงกับแมนอยู่เขาบ่ดอกเทิง ขาวเต็มเลย
อ่างาม
อ่ะ แล้วค่ะ อืมพุ่นดอกนึกกระเด็นไปพุ่นเถอะ อืม พุ่นอ่ะ แม่ อืม นี่ตัวนี้ก็อืมอืม ตัวใหญ่กระดกอืมอืมอืม
อยู่ในเงาในเงาครับ อืมจะได้เงาครับ
โอ้นี่เห็ดทานป่ะเนี่ย อืม น่ะเห็นป่ะ นั่นน่ะ ดอกเดียวกับเธอ
เออเห็นตรงไหน
อืม ดอกเดียวพี่น้องเห็ดทาน
ครับ
ตีนตำ อืมก้อขาว คุณน่ะโอ้อยู่โขดหิน
อืม
เหยียบไปซ้ำดอกนึงงามๆน่ะ โอ้ยนอนอพุ่นน่ะเห็ดทาน ไม่หลายน่ะ ดอกจุ่มมันก็ยังขึ้นมาอยู่ตัวน่ะ
โอ้คุณ
โอ้ดอกงามได้เนี่ยพี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ
ครับ อืมเชียวงาม
อืม
ครับ
พุ่นน่ะ น่ะ งามไปหมด งามไปหมดเห็ดชนิดนี้ แต่ว่าคันไปบ่ถึงโด่งก็บ่เห็นเลยเด้พี่น้องคือโด่งถึงเนี่ยบ่ค่อยเห็นเห็ดตีนต่ำเนาะเธอเนาะ
ครับ
ทาน
อืม
สวยๆค่ะค้นหาดีๆนะพี่น้อง พ่อไปเลย สมพีเบิ่งหมดทุกซอกทุกมุมในหูดำห้องตาดีเบ่ นี่ค่ะ อุ้ย มันมีมูแน่นอนนะ ทานเดือด ค่ะ
ครับ
นี่ทุกเงา ดอกงามๆพุ่นน่ะ ทานน่ะ เป็นว่าเสียวออกจากอันนี้กันซะดิแต่ว่าเบิ่งทรงคือจะบ่ทับกันหรอกเนาะ
บ่ทับกันหรอกไม่มีไม่ล็อกอยู่
ว่าจะเสียวใหม่ๆล็อกแล้ว พุ่นน่ะมันเห็ดทานเลือดหน่อยเด้อพี่น้อง มึงลูกค้าพุ่นน่ะ ทานเลือดมีแต่ดอกงามๆเด้อดอนนี่นะพี่น้องหางลุงก็เป็นเห็ดตีนต่ำเนาะค่ะเป็นเห็ดประมาณพวกนี้เห็ดชนิดนี้จะแก่นละกะแสบอยู่ได้ค่ะจะเสริมมากพุ่นน่ะอันนี้ก็อีกนี่พี่น้องซุ้มดอกใหญ่อีกดอนนึงค่ะเป็นดอนเป็นดอนไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซะนี่เนาะค่ะฝนก็ตกแห้งล่ะเห็ดเฮาก็ได้หลายล่ะก็สิพาพี่น้องกลับแล้วล่ะบัดนี้ค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนเริ่มแห้งเขาแล้ว มาสวัสดีครับ
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ